สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาดูข้อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด กันต่อเลยเนาะ Now in its nine year of service ก็คือตอนนี้ในปีที่ เก้า ของการบริการ The mission of mission แปลว่า พันธกิจนะคะ of ของ the Small Enterprise Forum Forum แปลว่าการประชุม Small Enterprise องค์กรขนาดเล็ก is to provide assistance to entrepreneur เพื่อนๆเห็น is to ไหมคะ แปลว่ามีหน้าที่ เช่นถ้าเพื่อนๆบอกว่า I am to work แปลว่าฉันมีหน้าที่ทำงานนะคะ Provide assistance ก็คือจัดหา assist แปลว่า ช่วยเหลือนะคะ เติม ance เข้าไปให้กลายเป็นคำนามเนาะ แปลว่า การช่วยเหลือ To entrepreneurs entrepreneur แปลว่า ผู้ประกอบการ สังเกตนะคะ ผู้ประกอบการหลายคนซะด้วย จุดจุดจุด wants to start or grow a small business ก็คือผู้ประกอบการที่ต้องการที่จะเริ่มต้นนะคะ หรือพัฒนาธุรกิจขนาดเล็กๆนะคะ สังเกตนะคะว่า ตรงส่วนนี้เนี่ย มี verb อยู่ ดังนั้นตรงที่เราต้องเติมเนี่ยต้องเป็นประธานแน่เลย แล้วทีนี้เพื่อนๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ The mission เนี่ยก็เป็นประธานแล้ว of จุดๆเป็นส่วนขยายนะคะ is to เนี่ยก็เป็น verb แล้ว แล้วทำไมมีประธาน verb อีก ทั้งๆที่ไม่มีคำเชื่อม นั่นคือ ตรงส่วนนี้นะคะ นี่ ตรงส่วนนี้ ที่เราต้องเติมข้อ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ เป็นส่วนขยายของ entrepreneur นั่นเองนะคะ ไหนเรามาดูช้อยกันเลยเนาะ ข้อ A which which เนี่ย ใช้ขยายอะไรคะ สัตว์สิ่งของนะ ส่วน who เนี่ยใช้ขยายคน them them เนี่ยจะใช้เป็นกรรมนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นประธานเนาะ เช่น I punch them แบบนี้นะคะ ส่วน these เนี่ยใช้เป็นสรรพนาม ใช้เรียกแทนประโยคข้างหน้าทั้งประโยค หรือใช้เรียกแทนสิ่งนี้สิ่งนั้นคนนี้คนนั้นนะคะ ข้อนี้ตอบ B เพราะว่า entrepreneurs เนี่ยเป็นคนนะคะ ต่อมา our จุดๆ advisors advice แปลว่าคำแนะนำ er เนี่ยเป็นผู้กระทำนะคะ เพราะฉะนั้น advisor เลยแปลว่า ผู้ให้คำปรึกษา Work one on one with entrepreneurs ก็คือทำงานร่วมกันกับผู้ประกอบการนะคะ ตัวต่อตัวเลย To assess assess แปลว่า ประเมิน A new business idea ก็คือไอเดียธุรกิจอันใหม่นะคะ Write a business plan เขียนแผนธุรกิจ and investigate funding option แล้วก็ตรวจดูทางเลือกในการหาเงินทุนนะคะ We จุดจุด our clients คำว่า clients เราเคยเจอกันไปแล้วนะคะ ซึ่งมีความหมายคล้ายกับคำว่า customer นะคะ customer เนี่ยแปลว่าลูกค้าที่มาซื้อสินค้า ส่วน client เนี่ยมักใช้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ เช่น ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย ร้านสปา อะไรเงี้ยนะคะ access เห็นคำว่า access ไหมคะ access กับ assess เนี่ยค่ะ ใกล้เคียงกันมากเลยเนาะ อันนึงเป็น A S S นะคะ อีกอันนึงเป็น A C C เนาะ A S S assess จะแปลว่าประเมินนะคะ ส่วน access เนี่ยจะแปลว่าเข้าถึง to advanced business service บริการธุรกิจขั้นสูง that are normally only affordable อ่ะ มีส่วนขยายอีก ซึ่ง normally normal แปลว่าปกติ เติม ly เข้าไปแปลว่า โดยปกตินะคะ Only affordable for larger companies ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงได้หรือว่าซื้อได้นะคะ For สำหรับ larger companies ก็คือบริษัทที่ใหญ่กว่า Our service are free บริการของเราเนี่ยฟรี but แต่ consult แปลว่าปรึกษานะคะ consultation ก็เลยแปลว่าการปรึกษา with staff กับพนักงานเนี่ย are by appointment only ก็คือ ต้องมีการอะไรเอ่ย appointment แปลว่าการนัดหมายนะคะ only เท่านั้น จุดจุดจุดตรงนี้เป็นประโยคหนึ่งประโยคหนึ่งเลยเนาะ We look forward to see you soon ก็คือ เราเนี่ยเฝ้ารอที่จะได้พบคุณเร็วๆนี้นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาดู choice ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบหก กันเลยค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยสามสิบหก เนี่ย สังเกตนะคะว่าเป็น adjective ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกข้อเลย ซึ่งจะมีความหมายแตกต่างกันไปนะคะ อย่างคำว่า secure เนี่ยจะแปลว่าปลอดภัยนะคะ considered เติม ed consider ปกติจะแปลว่าพิจารณา consider ก็คือที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วน predictable predict เนี่ยแปลว่าทำนายหรือพยากรณ์ able แปลว่าสามารถ ดังนั้น predictable ก็เลยแปลว่าที่ทำนายได้หรือที่คาดการณ์ได้นะคะ knowledgeable นะคะ knowledge แปลว่าความรู้ able แปลว่าสามารถ knowledgeable ก็เลยแปลว่าที่มีความรู้ ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีเอ่ย ผู้ให้คำปรึกษาที่ปลอดภัย ผู้ให้คำปรึกษาที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ผู้ให้คำปรึกษาที่คาดการณ์ได้ หรือผู้ให้คำปรึกษาที่มีความรู้คะ ข้อนี้ก็ต้องตอบผู้ให้คำปรึกษาที่มีความรู้อยู่แล้วเนาะ ต่อมาข้อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด we จุดจุด our client access to จุดจุดๆนะคะ give เฉยๆเนี่ยใช้ได้อยู่แล้วเนาะ ต่อมา gave เนี่ยเป็นช่องสองของคำว่า give นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ tense ที่ใช้ใน text นี้นะคะ ส่วนมากจะเป็น present simple หมดเลยนะคะ เช่น forum is เนาะ หรือ our to advisor work นะคะ that are our service are ค่ะ with staff are สังเกตนะคะว่ายังไม่เห็นประโยคไหนที่แสดงถึงความเป็นอดีตเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อ B จึงยังไม่ใช่นั่นเองนะคะ are given เราจะถูกให้ลูกค้าของเราเข้าถึงหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะคะ We will be giving our client เราจะกำลังให้ลูกค้าของเราเข้าถึง หรือเปล่าก็ยังไม่ใช่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ข้อ A นั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาข้อ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นประโยคที่ มันไปด้วยกันกับ text ทั้งหมดนะคะ We can teach you bookkeeping methods as well. Bookkeeping เนี่ยแปลว่าการทำบัญชี ส่วน method แปลว่าวิธีนะคะ As well แปลว่าด้วยเช่นกัน Please give feedback about our staff on social media ก็คือ โปรด ให้ feedback เกี่ยวกับพนักงานของเราบนโซเชียลมีเดีย ข้อ C submit a counseling request form to obtain a time ก็คือส่งแบบฟอร์มคำร้องการให้คำปรึกษาเนี่ย to obtain a time ก็คือเพื่อที่จะได้รับเวลาก็คือเพื่อจองเวลานั่นเองนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะว่าประโยคข้างหน้าเนี่ย เขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะคะว่าถ้าต้องการที่จะปรึกษาต้องทำการนัดหมายก่อนนะคะ ต่อมา our clients have increased their profit substantially นะคะ ก็คือลูกค้าของเราเนี่ยเพิ่มกำไรของพวกเขาได้อย่าง substantially substantial เนี่ยปกติจะแปลว่ามากหรือแปลว่าสำคัญนะคะ substantially เนี่ยก็แปลว่าอย่างมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้ A B C D D คะ ไม่ยากเลยข้อนี้ตอบ C นั่นเองเนาะ เพราะว่าประโยคหน้าเนี่ยมันก็hint แล้วนะคะว่าถ้าอยากจะปรึกษาเนี่ยต้องนัดก่อนนะคะ แล้วก็ประโยคหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าเออแล้วไว้เจอกัน เพราะฉะนั้นข้อ C เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะที่สุดนะคะ ที่จะเติมลงไปในนี้นั่นเองนะคะ โอเค และเฟิร์นยังมีโบนัสให้เพื่อนๆอีกนิดนึงด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ เซตคำที่แปลว่าแนะนำนะคะ จะมี advice suggest แล้วก็ recommend นะคะ ซึ่งจะเป็น verb ทั้งหมดเนาะทำให้เป็นคำนามก็ไม่ยาก ก็คือเปลี่ยนจาก s เป็น c นะคะ ก็จะเป็นคำนามที่จะแปลว่าคำแนะนำแล้ว ส่วนคำว่า suggest เนี่ยเราก็เติม ion ลงไปนะคะ เป็น suggestion เนาะ แปลว่าคำแนะนำที่เป็นคำนาม ต่อมา recommend เนี่ยเราก็เติม ation เนาะ เป็น recommendation เนาะ แปลว่าคำแนะนำที่เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นคำว่า substantial กันแล้ว ยังมีคำอื่นๆอีกที่แปลว่าสำคัญนะคะ เช่น important เนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ยินคำว่า important เนี่ย บ่อยแล้ว แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะคำว่า vital ก็เหมือนกันนะ เช่น วิตามิน ก็น่าจะมาจาก vital บวก mineral นะคะ ที่แปลว่าแร่ธาตุที่สำคัญเนาะ crucial essential substantial important vital นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าสำคัญจำเป็นทั้งหมดเลยอย่างคำว่า essential นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อน้ำยาสระผมยี่ห้อหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต่อมาคำว่าช่วยเนาะ เมื่อกี้เราเจอคำว่า assist ไปแล้วเนาะ ก็จะมีคำว่า help aid assist นะคะ ที่แปลว่าช่วยเหมือนกัน ต่อมา คำว่า consult กับ counsel นะคะ เจอทั้งสองคำนี้ใน text เลยเนาะ วิธีจำนะคะให้ท่องว่า consult ปรึกษาให้คำปรึกษา counsel consult ปรึกษาให้คำปรึกษา counsel นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึงก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ศัพท์ชุดแรกที่ให้นะคะ advice suggest recommend advice suggest recommend นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นคำที่แปลว่าแนะนำเนี่ย ก็สามารถที่จะโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะ ช่วยกันแชร์คำศัพท์กับเพื่อนๆนะคะ ชุดที่สอง crucial essential substantial important vital นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าสำคัญจำเป็นนั่นเอง ต่อมา ชุดที่สามเนาะ help aid assist help aid assist นะคะ แปลว่าช่วยนั่นเอง ต่อมาค่ะ อันสุดท้าย consult ปรึกษาให้คำปรึกษา counsel consult ปรึกษาให้คำปรึกษา counsel นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ